จเรตำรวจแห่งชาติหารือรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของจีน หารือแนวทางแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และปัญหาการค้ามนุษย์ ยอมรับกังวลที่ไทยถูกใช้เป็นทางผ่านของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พลตำรวจเอกธัชชัย ปีตะนีละบุตรจเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมง สำนักงานตำรวจแห่งชาติและคณะ ร่วมหารือกับนายหลิวจงอี รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมคณะเกี่ยวกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ เมืองเมียวดีประเทศเมียนมา โดยพลตำรวจเอกธัชชัยกล่าวว่า ทั้งสองประเทศจะประสานความร่วมมือ ติดตามจับกุมผู้ต้องหาชาวจีนที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว กลับไปลงโทษที่ประเทศจีน ซึ่งฝ่ายจีนให้ความสำคัญด้านการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นกลุ่มคนจีนที่ไปหลอกคนจีนด้วยกัน โดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปยังพื้นที่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ส่วนความร่วมมือในการแก้ไขปัญหากับทางการจีนนั้น มีการออกหมายจับอย่างรวดเร็วในคดีของหวังซิง ซึ่งทางการจีนได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาเพื่อร่วมกันแก้ไข และปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งตนเองคิดว่าทางการจีนมีความจริงจังอย่างมากในการปราบปรามปัญหานี้
คดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวง ประเด็นที่สำคัญคือกลุ่มแก๊งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มากระทำผิดในประเทศไทยทำให้การดำเนินคดีต่างๆ ค่อนข้างจะมีข้อจำกัด เราจึงต้องมีการ รวบรวมข้อมูลร่วมกับทางประเทศต้นทางนะครับ อย่างประเทศจีนเป็นต้น ในการดำเนินการจับกุมกลุ่มคนร้ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งในการ เข้าไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ประเด็นนี้ผมคิดว่าต้องมีความชัดเจนเรื่องนี้ว่าประเทศไทยเราไม่ได้มี แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือ คนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยแล้วถูกบังคับขึ้นรถ หรือมาหลอกลวงในประเทศไทย ประเด็นนี้เราจะไม่เคยมีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากประเทศต้นทางหลอกกันมาแล้วก็เดินทาง เข้ามาในประเทศไทยโดยใช้ทางผ่าน